สรุปเรื่องราว Honda Fit หรือ Jazz ตั้งแต่โฉมแรกจนถึงปัจจุบัน โฉมแรกสุดเปิดตัวครั้งแรกในปี 2001 พร้อมพื้นฐานใหม่ล่าสุด Small Global Platform ตลอดจนเบาะนั่งแบบ Ultra Seat ครั้งแรก และพกพาความอเนกประสงค์เต็มพิกัดจนตัวรถขายดีกระหึ่ม ทั้งในญี่ปุ่น บ้านเราและอีกหลายประเทศ เข้าสู่เจนที่ 2 มีการอัปเกรดตัวรถให้ใหญ่ขึ้น ตลอดจนความอเนกประสงค์ที่จัดเต็มกว่าเดิม อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบไฮบริดเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าจะเป็น Mild Hybrid ก็ตาม แต่ถ้าอยากได้ Full Hybrid รุ่นที่ 3 ก็จัดมาให้ตามคำขอ แต่จะเป็นแบบคลัตช์คู่ IDCD ตลอดจนตัวรถที่มีดีไซน์ต่างกับรุ่นที่ผ่านมา และที่สำคัญเทคโนโลยีอัปเกรดมากขึ้น แถมเป็นโฉมสุดท้ายณเวลานี้ที่เน้นบุกตลาดทั่วโลก เข้าสู่โฉมที่ 4 ก็นำดีไซน์จาก 2 รุ่นแรกมาปรับปรุงให้เข้ายุคมากขึ้น และขุมพลังไฮบริดก็เปลี่ยนมาเป็น eHEV หรือชื่อใหม่ของ iMMD นั่นเอง แต่บางประเทศกลับไม่ได้ไปต่อ เพราะมี Honda City Hatchback เข้ามาแทนที่ แม้ตัวรถจะต่างกัน แต่ก็ได้เบาะ Ultra Seat จาก Fit กับ Jazz มาแบบตรงๆ แล้วคุณล่ะ ชอบ Fit กับ Jazz รุ่นไหนก็มาคุยกันได้เลยนะครับ